สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องปองไปสักคนสักคนเด้อสวัสดีพี่น้องมาห้อยต้นเฮ็ดต้นให้อเมร่าพี่น้องเอ้ยไก่มา,า,มาเป็นธุระให้เจมเราวันนี้เนาะเพราะว่าไอ้มีเพลินอยู่วันนี้เพิ่ออน,ปนไปธุระเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่น,นก็เจมเราเพิ่นทำธุระให้แม่หรือว่าแม่ใกล้เนาะแลเอื้อยเพิ่นและทางเบลเยี่ยม ไอ้เป็น,ปนสิจัดทำบุญเนะาะทำบุญวันเกิดให้พี่ลักขณาโดนสบายดีพี่น้องจ้านังมานีแมนก็เป็นมือสันวันดีของเอื้อยเพิ่นนะจ้าเป็นวันเกิดวันที่สองแมนพี่น้องเพิ่นเกิดวันเสาร์ก็เลยอยากจัดถ่าวันที่สองเลยพี่น้องที่จริงกะอันลัก ผู้ถ่องแก้วกันแนะนําให้จัดเป็นวันศิลป์นั่นแหละ่ะสมัครบรรทนาะลงฮิตบุญใส่บาทกันแต่ว่าเพิ่นก็เออถ้าเหตุเป็นเฉพาะวันที่วันที่เขาเกิดนะวันพี่เพิ่นพี่เกิดวันที่สองวันเสาร์แต่มวันนี้ผมเป็นวันเสาร์ดอกแต่วันที่สองนะก็เลยอยากเหตุเออเหตุวันเหตุวันที่สองลุ้นอยู่ประมาณนี้ทุกคนสบายใจกับเพิ่นที่เห็นให้เพิ่นก็น่าพี่น้องเพิ่นก็อยู่เป็เยี่ยมเพิ่นสนมากเพิ่นแล้วก็โควิดแล้วก็ล็อกดาวน์อากาศก็หนาว คนขางจะห้างไกลอันวัดเนาะ Man, นแมนนะก <ไอ S 1> <ต>็ได้เป็นสะพานบุญจ้าด้วยความยินดีจ้าเฮ็ดด้วยใจลยกลายย่านยุคเฮ็ด้าคเขาเนี่พี่นอ้องนั่นในเมื่อเฮ็ดบุญมันเกิดแล้วมันก็ควรจะเป็นสิ่งที่ดีเนาะอ่ะมอนไม่ให้ดัน,นีนก่อนนะอย่างนั้น้าดีใจเนาะพี่นอ้องดีใจหลายเนาะที่เตรียมลาส่วนมาเนาะ ได้เป็นสะพานบุญน้ำผึ้นนอะพีนอองขอบใจหลายๆแต่เจ๊ ม,มีมปอกลอออกมีเห็ดต้นมีเห็ดน้อง,อง,ข,องข,ของหวานมีน้องลายกามีของข้าวของหวานมีบด พระเขาสักรทาาตอดเพ้นทำตอนเพ้น,พนเนาะบุญให้ทำบุญมันเกิดให้ดีเมเตอร์เนาะดีเตอร์อยู่คนละทางเบลเยียมดีุ่นในเหตุการณนเป็นพ่นทั้งหมดนะ ล็อกดาล็อกดาโควิดนั่นเนาะทีโควิดไปใส่ม,มาใส่กับพอได้แย่ก,กบรอกปีที่ว่าอยา่างตกตปีที่แนวบพอดีนะพวกราชเทวีหมุน ุญไปแล้วขอให้บ <azu> ุญหอดเถรงเพื่อนเนาะก็ให้กำในเวรของเพื่นเนาะให้บิดเวเบิดกรรมเนาะเพื่อนทีข้อเจ้าข้อเท้าแม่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 จ๊ะ

นั่งก็ว่าอยากขึ้นของแบบเอาสำเร็จรูปมาเลยนะแต่ว่ามันบอเพิ่มแล้วพอเข้าไปจะเท้านะ้นเจ้าอันนั้นเจ้าบ่โทรหาข่อยเนาะเป็นซอยก็ได้ซื้อของซอยก็ได้ตอนไหนมาบริษีเราเอามันสึงหนาป่ายังนั่นกันยังได้นี่ก็แเป็นเลยเป็นเนี้ยห่าตอนเละันว่าเป็นชิบอยหนาเปันนี่ชี่งหอกเลย แล้วกาเวลามาันก็เล่งด,ด่งนดวนเวลาก็เล่งด่วนแหงนี้มาสี่สิบเอ็ดโมงแล้วรับเจ้าได้บอกเขาอย่างไรนะที่วันเขาเตรียมแม่เตรียมผ้าขาวไว้แล้วอ๋อ 哎、嗯，不冷不热 ก็เองคือมาได้อรนนี้ไปอยู่ในอดี ก็ใส่ถุงให้เน่ใส่ถุงให้เน่นั่นใบพันหน่อยใบพันบาทพันบาทบานยนไงพันดอลลลร์ กรนลาลาอ่ันราอมได้หมดละอ่นาามนาอีก วางมือตัวเองนะจีสไตลดีใจอีกรอบพี่น้องก็เลยเห็นกั้าวๆก็แลวก็ด่วนเลยเวลาก็ไล่มาทุกทีแหละจ้าเวลาก็ยาวยๆาวยาวยาวต้นหอมผักหอมน่ะเต็มสวนบริย้อมเก็บซื้อเอาโอเคมีบอกเก็บใส่แต่ผักสีนี่นะมันเวลากับผ้า ทางเทียงเขาก็ไ้เตรียมหนึ่งจะเข่าแล้วก็นั่งเขาโงกอยู่แล้ก็เตรียมพักเตรียมยาใส่ถอกใส่ทุงยังไวแต่อวะโอ้ยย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 ย่ ประปรีตีหัวยอมแนวกินก็กระบาอย่างดอกพี่น้องนะก็คิดว่าซื้อป่าเผามาที่นี่โอ้ยไปเศร้าไรป่าเผาเขาบอธเนเผาน้าก็เลยมาเห็ดเองเะพี่น้องระเพาะเด้อจยงบอแซบลืมใส่เป็งนัวโอ้ยกระถัด ใส่ลายกระเสริญลายกินทปลดเนี่ยพ่ออย่นไดเนี่ยพ่อบ่มีผมดอกน้่งตกหมูตับบานพี่น้องโดยจะก็มีเนื้อย่างพร้อมนะจ๊ะเอามัดมัด ดเด้อเจ้าค่ะตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เจ๊เวลารีบมากเลยพี่น้องแล่นแข่งเวลาพี่น้องบ่าวไก่หอดสายแล้วเงินจากแสนนะได้หน้าบ่จ้าหนีดยางเดียวแล้วก็จากเหตุเท่าสีเท้าเหตดใจนะพี่น้องิ่นเกิดวันเสาร์นะก็เลือกเป็นหน้าโป๊กแมนอันนี้อันนี้จะเป็นพระประจำวันเกิดนะจ้าก็จะเป็นหน้าโป๊กพี่น้องโดย เครื่องก็จะมีเครื่องดื่มแล้วก็ผล,ลไม้ใส่ผ้าขาวแมนหมากสมหมากแซวได้ซหมากสมอผิวนน <c oughs> ใส่ไป <c oughs> ได้เงินนี่ <c oughs> ข้าวปั้สิดำเป็ดแบงอ้าผู้โดยมาซีมากินของฉันผ้าขาวจากผ้าขาวซองผ้าเอาทุงรียนมาสิเตรียมมีน้ <c oughs> งเบิกเบิกไก่ นี่คือคำถามคุณครูก่อนคะ่ะถาซิมาเห็ดยังอยู่ในบ้านแต่พฉ,ฉันรู้นะคะฉันประจำตำแหน่งไม่กล้า <laughs> ครูขี้ข้านยบราว์ใสเบราว์สว่างคนนึกตาอันก็เ่าอันเนรนลอยนะคะมีนะจ้ามีเงินครูหลายคนกะ คุณครูมีคุณครูหลายคนแล้วทังผดเพื่อดีแมนเพื่อกพบ่หรือความยินดีกันนะกระสิมีผลไม้ใส่ผ้าเขาน้ำจา่าสมีอัมีอันในในวัดกะบบ่มีคุณย่าซาหลายดอกพี่นอ้องกามีจั่วองค์นึงแล้วก่ะมีพ่อองค์นึงจา้า จะมีในอยูนักกินของน้ำก็มีของหวานของหวานพ่อพี่น้องในอยูนักกินนางก็ใส่แป้งนัวเต็มที่เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นเก็บบะระมีพว่กว่าไปนะจ้าเอาเรื่องจริงเนาะเฮาก็บสต์เนี่ยจะไม่ใช่ฮักจะเตรียมไว้ของลงไปเบิดพี่น้องใส่ถอกใส่ถุงลงไปเลย พ่อลงไปกับแก้ใส่เลยนะก็บริดใส่เห็ดภาเข่าพ่ออ่ะภาเข่าแม่ของนางอะเตรียมไว้ยวดแล้วพี่น้องนั่งสบายเลยตื่นเต้นพี่น้องไปพอกันไว้คิมนาพี่น้อง โดยสบายดีเจ้าค่ะนังหนาของนางยังไปล่างหนาและใช้ตะ้าแต่ไม่รู้ใจสะอาดอยู่วัดก็ได้จ้าไม่ร้อนแน่นอนเตรียมเวลารีบมากตอนนี้เป็นเบล่วเลยพี่น้องเป็นเบล้ะเป็นเบล่วเร่งด่วนพี่น้องพอไกิน้อไงกินเขาเศร้าพี่น้องก็จนีงเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันซีเอสโมงเลวเนาะแล้วก็ตอนนี้กันลวงผอกับตีเพลนแหละย่างเง ชิดว่าเนาะสเดโมงหมืนกรตีเพลนนะเนย,ยมันไดไเพ้นนะคือเห็นเมันประตูวัดอาร์ตเบิร์ตใช่ไหมโมได้แม่เล่าอยู่เขาาอย่างง่าเขา เจ็บกว่าถ้าหนาเข้าบอกเป็นยังขาดจิตใจเข้าสารเราอ่ะขาดจิตใจใช้ใบหน้าขาดจิตใจใช้ใบหน้าลงวัดลงว่าก็ต้องเป็นนางฟ้านิดนิดน่อยน่อยแหละจ้าปกตินั่งก็เป็นผียังเห็นนั่นแหละจ้าไปจากชวยจากหยางลงวัดลงว่าหาตายไปได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ไม่ใช่เป็นเปรตกับรูตายไป <c oughs> โบเบีนดอกเว้ยเจ๊ทำบุญมาไล่อยเออกินหางตาเข้าไปกันเปลี่ยนไปเนาะนะเนาะงามกว่าเก่าฟ้าส้ม แค่พี่น้องไปเรยเดียบันเดียวเดี๋ยวพอกันมาเขียนหน้าพี่น้องมน้าจ้าผมนั่งนหน้าน้ำบอลเออเครืง่างอ่างจาขบเน่ะงงามเก่าๆเลย